สี่ลางบอกเหตุ แต้มบุญใกล้หมด คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ รีบเติมด่วน ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ รีบทำด่วน คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ สี่ลางบอกเหตุ บ่งบอกว่า คุณกำลังใกล้หมดบุญเรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ คะ ท่านทราบหรือไม่ว่า เหตุใดผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้นที่ทำนายทายทักกันว่าเป็นผู้ที่มีเทวดาปกป้องคุ้มครอง เหตุไฉนกลับมีชีวิตที่มีอุปสรรคหนักหนาสาหัส ต่างกันมากกับคนธรรมดามากมายนัก และทำอย่างไรต้องทำวิธีไหนถึงจะดีขึ้นสักที ท่านที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่าน ชีวิตของท่านนั้นโดยส่วนมากมักจะขึ้นสูงลงต่ำ และบางครั้งต่ำจนไม่มีจะกิน สาเหตุนั้นเกิดจากแต้มบุญของท่านใกล้จะหมดแล้ว และมักจะมีลางบอกเหตุ ในชีวิตของท่านสี่ประการ ให้ท่านลองสังเกตดูว่าเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในชีวิตหรือไม่ ดังนี้ หนึ่ง เงินเริ่มหมด ใช้แต่เงินเก่า หรือมีเงินเข้ามาก็มีเหตุเสียทรัพย์ทันที สอง งานเริ่มมีปัญหา ทำผิดพลาด ติดต่อลูกค้าไม่ประสบความสำเร็จ สาม เริ่มทะเลาะ มีปากเสียงกับคนใกล้ตัว คนรอบข้าง พูดผิดหูนิดหน่อยก็ไม่ได้ สี่ สุขภาพ เริ่มเจ็บออดออดแอดแอด ป่วยซ้ำ ป่วยซ้อน ไม่หายขาดสักที คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น หากท่านเคยประสบพบเจอกับเหตุการณ์ข้างต้นนี้ แสดงว่าบุญของท่านนั้นใกล้หมดแล้ว ให้ท่านเร่งเติมบุญโดยด่วน หากท่านปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้ขอให้ท่านนำเคล็ดลับนี้ไปปฏิบัติ ดังนั้นขอให้ทุกท่านจงตั้งสติให้แน่วแน่ อยู่กับสิ่งที่ท่านจะฟังต่อไปนี้ เพื่อท่านจะได้จับใจความและเข้าใจให้ท่องแท้ แล้วนำไปปฏิบัติให้พ้นทุกข์ต่อไป ขั้นตอนแรกของการที่จะนำพาชีวิตให้พ้นทุกข์ได้นั่นก็คือ ขั้นตอนของการสร้างบุญบารมี เพราะการสร้างบุญบารมีนั้น คือต้นทุนแรกของกองบุญที่เราจะต้องนำไปใช้ในการชำระล้าง ไปชดใช้กรรม และนำไปต่อเติมให้ชีวิตของเรานั้นดีงามขึ้น เมื่อใดที่มีบุญ เมื่อนั้นก็เหมือนกับว่าเราต้นทุนที่ดี ยิ่งเราทำบุญเยอะ กองทุนเราใหญ่ เราก็ยิ่งมีต้นทุนเยอะ แต่วิธีนี้จะนำกองบุญไปใช้ให้เกิดประโยชน์ และบุญนั้นได้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในชาตินี้ ในเวลานี้นั้น มีวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ การทำบุญ ทำไมเราต้องทำบุญ ก็เพราะบุญคือความสุขนั่นเองค่ะ บุญคือความดี คือกุศล ทำบุญแล้วมีความสุข นั่นคือประเด็นหลักที่พวกเราทั้งหลายชอบในการทำบุญ หากเมื่อใดเราทำบุญ เรามีทุกข์ ก็ขอให้นึกถึงพระพุทธเจ้า ให้นึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ นึกถึงพระรัตนตรัย อันเป็นที่พึ่ง หากทุกข์หนักหนาสาหัส ก็ให้ตั้งใจสวด อิติปิโส สวากขาโต สุปฏิปันโน สวดทุกวัน เอาเวลาที่เราสะดวก สวดแล้วก็นั่งสมาธิ รวบรวมจิตใจตั้งใจให้แน่วแน่ การนั่งสมาธิ และการวิปัสสนากรรมฐานนั้น ต่างกันตรงที่การนั่งสมาธินั้น คือการรวบรวมจิต ให้จิตมีความมั่นคง ให้อารมณ์นั้นเป็นหนึ่งเดียว ส่วนการวิปัสสนากรรมฐาน หรือการเจริญภาวนานั้น คือการนั่งและมีสมาธิ และพิจารณาขันธ์ห้า หรืออนิจจังทุกขังอนัตตา ความไม่เที่ยง ซึ่งเป็นการเจริญปัญญา เป็นการพิจารณาให้เรามีสติปัญญาขึ้น อย่างไรก็ตาม ก่อนที่เราจะทำการนั่งสมาธิ หรือการเจริญภาวนานั้น อันดับแรกที่สำคัญ เราจะต้องเป็นผู้ที่มีศีล นั่นก็คือศีลของฆราวาส ซึ่งอย่างน้อยต้องถือศีลห้า เป็นอันดับแรกๆ นอกจากการสร้างบุญบารมี โดยการถือศีลและการนั่งวิปัสสนา หรือการนั่งสมาธิแล้ว หากเรามีโอกาสได้ทำทานนั้น ก็ถือว่าเป็นการทำบุญที่ดีอย่างหนึ่ง หากมีโอกาสทำบุญกับเนื้อนาบุญที่ดี ได้ทำบุญกับ พระอริยสงฆ์เจ้า พระผู้ปฏิบัติดี ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ทำทาน เพราะเป็นการทำทานที่นับได้ว่าเป็นการทำทานที่ได้อานิสงส์มาก เมื่อมีโอกาสได้เจอพระอริยเจ้า พระอริยสงฆ์ พระสงฆ์ซึ่งไม่ใช่แค่สมมุติสงฆ์ อย่าได้ละเว้นโอกาสที่จะได้เข้าไปกราบไหว้ ได้เข้าไปชื่นชมบารมีของท่าน และร่วมทำบุญกับท่าน เรียกได้ว่าการทำบุญกับพระอริยสงฆ์เจ้านั้น ถือเป็นการทำบุญที่ได้บุญมาก มีปัจจัยเราก็ถวายปัจจัย เล็กๆน้อยๆก็ได้ เพื่อให้ท่านได้เอาปัจจัยของเรานั้นไปทำบุญต่อไป มีน้ำถวายน้ำ มีอาหารถวายอาหาร สิ่งใดเล็กๆน้อยๆก็ถวายไป ขอให้เวลาที่เราถวายนั้น ให้จิตเรามีความเป็นสมณะยินดี มีความร่าเริงเบิกบานในการที่จะถวาย หรือแม้แต่ถวายทานไปแล้ว ขณะที่ถวายมีจิตสมณะยินดี ถวายไปแล้ว เมื่อนึกถึงยามใด จิตเราก็จะมีความเป็นสมณะยินดี ถ้าเป็นอย่างนั้นเรียกว่าเราได้อานิสงส์อย่างดี เป็นอานิสงส์ที่งามพร้อม นอกจากนั้นแล้ว เมื่อได้ทำบุญครั้งใด ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน ไม่ว่าจะเป็นการถือศีล ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ ไม่ว่าจะเป็นการวิปัสสนากรรมฐาน การทำบุญทุกครั้ง เมื่อเราทำแล้ว ก็ขอให้ท่านได้อุทิศผลบุญ ผลกุศล กรวดน้ำ โดยวิธีการกรวดน้ำนั้น มีเคล็ดลับ วิธีการกรวดน้ำ ที่จะทำให้เรานั้นได้ผลบุญเร็วที่สุด ด่วนที่สุด และได้ผลบุญในชาตินี้ หากทุกครั้งที่เราทำบุญนั้น เราไม่อธิษฐานจิต ถ้าเราไม่กรวดน้ำ แล้วอธิษฐานจิตให้เป็น บุญนั้นก็จะลอยขึ้นไป เป็นกองบุญอยู่บนสวรรค์ กว่าที่เราจะได้รับผลบุญนั้น ก็จะเป็นภพภูมิข้างหน้า แต่ถ้าหากวันนี้ เรานั้นมีความลำบาก มีความท้อแท้ ชีวิตเกิดปัญหา เกิดอุปสรรคมากมาย เราอยากจะทำบุญ แล้วอยากจะเบิกบุญมาใช้ในเร็ววัน คำอธิษฐานจิตนั้น ต้องอธิษฐานให้เป็น ต้องอธิษฐานให้ถูก ไม่งั้นในชาตินี้ เราก็จะยังไม่ได้ผลบุญนั้น เราก็จะยังลำบากอยู่เช่นนี้ วิธีการทำบุญ หากเราไม่เข้าใจ เราก็จะคิดว่า ทำบุญแล้ว ทำไมชีวิตถึงไม่เห็นผล ไม่มีผลบุญมาตอบแทน ยิ่งทำบุญ ยิ่งท้อแท้ วิธีการอธิษฐานจิต เป็นวิธีที่จะทำให้เรานั้นได้รับผลบุญอย่างรวดเร็วในชาตินี้ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราทำบุญ เราจึงต้องอธิษฐานจิตให้เป็นนั่นเองค่ะ วิธีอธิษฐานจิตให้ได้ผล คือการอธิษฐานเพื่อที่จะให้ได้ผลอย่างรวดเร็ว ผู้นั้นต้องอธิษฐานจิตด้วยสมาธิ กล่าวคือในขณะที่จิตของเรานิ่ง หากถึงพร้อมด้วยองค์สามคือ กาย วาจา ใจ รวมกันเป็นหนึ่ง และไม่เกินวิสัยของกรรม สิ่งที่หวังไว้ย่อมเห็นผลได้ในไม่ช้า เช่นเดียวกับจิตที่ฝึกดีแล้ว ย่อมเกิดพลังงานได้เช่นกัน หากคุณสามารถโฟกัสความคิด หรือทำสมาธิ ทำจิตจนนิ่ง มีอารมณ์เป็นหนึ่งได้ การอธิษฐานใดๆ ก็จะเกิดผลได้ง่าย ที่สำคัญควรเลือกอธิษฐาน เฉพาะสิ่งที่คิดว่าเป็นไปได้ และจำเป็นที่สุด ในขณะนั้นเพียงอย่างเดียว โดยกำหนดตั้งจิตอธิษฐานลงไปให้แน่วแน่ มั่นคง ในขณะที่จิตคุณเป็นสมาธิ หรือในขณะที่เกิดปิติ มีอาการเอิบอิ่มใจ ขนลุกขนพอง สิ่งที่อธิษฐานนั้นก็จะบรรลุผลได้ในเร็ววัน คำอธิษฐานจิต เวลาทำบุญสามารถกล่าวได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง คำอธิษฐานจิต เวลาทำบุญแบบสั้น มีดังนี้ค่ะ คำอธิษฐานจิต เวลาทำบุญ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวัคขยาวหังโหตุ ขอให้ทานที่ข้าพเจ้าถวายดีแล้วนี้ จงเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าหมดความเศร้าหมองใจเถิด สอง คำอธิษฐานจิต เวลาทำบุญแบบยาว มีดังนี้ค่ะ คำอธิษฐานจิต เวลาทำบุญ ขอบุญจาก ให้กล่าวชื่อบุญที่เราทำ เช่น ทำบุญทำทาน ทำบุญสังฆทาน ทำบุญวิหารทาน นี้จงถึงแก่เจ้ากรรมนายเวร และผู้ปกครองรักษา ดูแล ช่วยเหลือ ข้าพเจ้า และครอบครัว ที่มีมาถึงตัวทุกภพทุกภูมิ ขอบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าเข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบัน หากไม่ถึงเพียงใด ขอให้คำว่าไม่มีไม่รู้ในสิ่งที่ดีจงอย่าได้ปรากฏแก่ข้าพเจ้า ขอให้เกิดในภูมิภพ เขตประเทศที่มีพระพุทธศาสนาประดิษฐานอย่างมั่นคง และได้ศึกษาพระธรรม ได้อย่างเข้าใจ ถ่องแท้ ลึกซึ้ง ตลอดจนกว่าจะเข้าพระนิพพานด้วยเทอญ ขอท่านพระยายมราชจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอนเพื่อนำไปปรับใช้ ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดู เพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดี นำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทาน แก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ